วันนี้นะครับจะพาไปใช้ WordPress นะครับ สร้างแบบฟอร์มให้กับเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มติดต่อนะครับ หรือว่าฟอร์ม contact ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับไปที่ปลั๊กอินนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งปลั๊กอินกันเลยนะครับ เราก็ add new plugin นะครับ วันนี้เราจะใช้ ปลั๊กอิน form นะครับ WPforms นะครับผม เราก็ search เลยนะครับ WPforms WPforms นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะก็ install now นะครับ ก็จะมี contact form อีกนะครับ ที่ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ สองตัวนี้นะครับ เลือกใช้ได้เลยแต่ส่วนตัวผมนะครับ หลายๆงานก็ใช้ contact form ของ WPforms นะครับผม มีหลายตัวนะครับผมก็เลือกใช้กันได้เลยนะครับ แต่ในวันนี้เราขอแนะนำ WPforms นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งนะครับ ปลั๊กอินนะครับ รอสักครู่นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด activate เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง activate นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนะครับ how to create your first form โดยการคลิกดู YouTube ได้นะครับ เขาก็จะมีวิธีการติดตั้งนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสอนนะ ครับ
Hello, and welcome to WPforms. In this video, we're going to go over how to create your very first form using the WPforms plugin. To get started,
ก็สามารถชมวิดีโอได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะไปสร้างฟอร์มกันเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการสร้างฟอร์มนะครับ ก็คลิกที่ WPforms นะครับ แล้วก็กด add new ได้เลยนะครับ กด add new เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างฟอร์มง่ายๆกันนะครับ Let's go อ่า done นะครับ Enter your form อะไรดีครับ ติดต่อเรานะครับผม ก็จะมีเทมเพลตฟอร์มเยอะมากนะครับ เกือบพันนะครับ เกือบพัน แต่นะครับ เราใช้ตัวฟรีนะครับ ก็จะใช้ฟอร์มที่เขามีมาให้นะครับ ได้ไม่กี่ฟอร์มนะครับผม ถ้าเป็นแบบ Pro นะครับ นี่ครับก็จะใช้ฟอร์มพวกที่มีอะไรครับ option อะไรเยอะแยะมากมายได้นะครับ มีแบบคำนวณได้ด้วยนะครับ การศึกษา Entertainment นะครับ Feedback Marketing นะครับ เราจะมาสร้างฟอร์มกันนะครับ โดยฟอร์มที่เราจะใช้เราจะใช้เป็น Simple Contact Form เลยนะครับ ก็ View Demo ก่อนก็ได้ครับ ดูตัวอย่างนะตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ชื่ออีเมล แล้วก็กดส่ง Submit นะครับ โอเค กลับมาที่หลังบ้านของเรานะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับผม Use template รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังสร้างฟอร์มให้เรานะครับกำลัง build นะครับ ก็นี่เป็นหน้าตาฟอร์มนะครับที่ใช้ติดต่อนะครับ ให้เราสามารถนะครับเพิ่มนะครับ Standard Field เข้าไปในฟอร์มได้นะครับ เช่น อาจจะมี Captcha นะครับ อีเมล Number นะครับ ให้ใส่เบอร์โทรตรงไหนตรงนี้นะครับ เอา number นะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็คลิกตรงนี้แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ name ตัวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ลงชื่อนะครับ อีเมล อันนี้ก็อาจจะเป็นรายละเอียดข้อความอันนี้ submit นะครับ submit ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับจะให้ฟอร์มของเรานะครับ ส่งไปที่ไหนนะครับ ส่งเข้าเมลของเรา ก็กดไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ notify นะครับ ตรงนี้ใส่เมลของเราเข้าไปได้เลยนะครับผม เช่นอะไรครับ อ่า อันนี้เป็น ถ้ามีคนกรอกฟอร์มนะครับ ให้ฟอร์มนี้นะครับ ให้ระบบนะครับ ส่งเข้าเมลนี้นะครับผม เมลแอดมินนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อเมลนะครับ อาจจะใส่เป็นติดต่อเรานะครับ form name ชื่อฟอร์มอะไร ฟอร์มติดต่อนะครับ ติดต่อสอบสอบถามนะครับ นี่ฟอร์มจากไหนนะครับ ก็จากเว็บเราเลยนะครับผม ใส่ตรงนี้นะครับ WordPress นะครับ WordPress assign ตามด้วยชื่อเว็บเรานะครับ สมมติว่าเว็บเราชื่อ localhost นะครับ .com แบบนี้นะครับผมหรือนะครับจะใส่เป็นสมมติว่าเป็นชื่อเว็บอะไรดี เชียงราย C H C อ่าครูเชียงรายนะครับ S I K R U ครู C H A I A N G I I ครูเชียงราย .net นะครับอ่านะครับ WordPress s i ครูเชียงราย .net นะครับ โอเค จากนั้นก็ save นะครับ แล้วก็สามารถ embed นะครับ ฟอร์มนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ก็คือ embed กด use shortcode นะครับ copy นะครับ แล้วก็ copy แล้วใช่ไหมครับ ปิด ปิด เดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่หน้าเพจนะครับ ไปที่เพจ add new page add new page นะครับ รอสักครู่ ก็วางเลย ติดต่อเราไว้ <laughs> ติดต่อเรานะครับ โอเค เผยแพร่ Publish View Page นี่ ฟอร์มมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ชื่อเลยนะครับอ่าใส่ชื่อเลย อีเมล อะไรครับ at gmail dot com เบอร์โทรศัพท์ รายละเอียดนะครับ ขอสอบถาม จุดๆๆอะไรก็ได้นะครับ กด submit นะครับ ถ้ามีคนส่ง อ่า นี่ครับผม thank you connect นะครับ ขอบคุณที่ส่งข้อความมาเรา ตัวนี้แก้ได้นะครับ แก้ตรงไหนไปดูกันนะครับ อยากจะแก้ข้อความตรงนี้ใช่ไหมครับ ย้อนกลับไปที่ WPforms ของเรา ปั๊บปั๊บนี่ edit แก้ตรงไหนมาดูนะครับ น่าจะ setting confirm หรือเปล่า อ่า ตรงนี้ครับผม ก็เปลี่ยนข้อความไปครับ ขอบคุณที่ติดต่อเรานะครับ เราจะติดต่อกลับโดยเร็ว นี่ครับผม กดเซฟเลย โอเค เท่านี้นะครับ ฟอร์มของเรานะครับ ฟอร์มของเราที่มีชื่อว่าติดต่อเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม ก็สำหรับ WPforms นะครับ ก็ความสามารถหลากหลายนะครับ ลองไปค้นหาเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube ก็มีนะครับ search คำว่า WPforms ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าเว็บ WPforms นะครับ แล้วก็อ่าน tutorial นะครับ อ่าน Document นะครับ ของ WPforms ได้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งระบบฟอร์มใน WordPress นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนะครับ แนวนี้นะครับสำหรับคนชอบทำเว็บชอบ WordPress นะครับ ต่อไปนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ